โอเคตอนนี้เราผมอะไรพีสักคุณครั้งวันนี้จะมาทำการสอนการ ทำเมาส์นะฮะ เริ่มจุดแรกเราก็หาพวกตัวอย่างเมาส์มาวันนี้ผมใช้ของนาโตะแล้วกัน
ใช่ใช่
ไหนวะโอเค ที่สอนให้ทำการสร้างไฟล์ขึ้นมานะฮะ แล้วตั้งชื่อเลยก็ได้ผมตั้งชื่อ พีกันโอเคจบ ไม่ใช่นี้แล้วก็ลากเข้ามานะฮะ ซึ่งวันนี้ถ้าเกิดทุกคนเปลี่ยนก็ง่ายอยู่นะแต่เราจะสอนการเปลี่ยนแบบผสมผสานกัน นะผมก็จะเอาอันนี้มาหนึ่งแล้วก็เอา อยู่ไหนวะน่ะ แล้วก็อันนี้มาผสมด้วย โอเค ถัดมา สำหรับ Windows อื่นผมไม่แน่ใจครับแต่สำหรับ Windows 8 คือกดตรงนี้ กดที่อันนี้นะฮะแล้วกดตรง เช็คเมาส์สักอย่าง มันจะขึ้นหน้านี้มานะฮะ เดี๋ยวไปเสียงเตอร์ไปไหมบัตเตอร์ ใช่วะ เสียงอิ๋วดังมากเลย
อะไร
เสียงของอิ๋วบ้านอิ๋วอะ
อ่าฮะ
โอเคเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพี่เบาเสียงท้อก่อนนะ ปิดไมค์ไว้ด้วย โอเคครับเขามาเราทำการนี้นะอะไรวะ นี่แล้วกดตรงนี้ กดนี้เลื่อนหาตรงนี้ว่าเราเซฟไว้ตรงไหนสมมติผมไว้ตรงนี้นะ ผมจะเอาตามที่ผมแบบภูมิใจหน่อยจะเริ่มจาก เมื่อกี้กูเลือกกันไหนดี เมาส์อ่ะ search เมาส์ โน้เลือกเมาส์นะฮะ ไหนว่า แป๊บๆนะฮะโอเคเจอแล้ว เสร็จผมเลือกอันนี้ครับ no นี่ เรากดไว้อันไม่มีรูปภาพขึ้นมานะฮะ ก็เสียดายมาก มันเป็นไฟล์เดอร์ เอ เคยคนนะฮะมันทำไม่ได้นะเพราะผมก็จะเอาไปอันแล้วกัน มันเดียวเดียวเลย เริ่มจากอันแรกก็มันชื่อโนนี่ก็ อันจะรับชื่อนะฮะ นี่ก็ตั้งชื่อด้านหน้า เฮล ก็อันไหนว่าเฮล ก็อันนี้นะ แล้วก็ ไหน W W I D ย่อมาให้นะครับ ครับนี่ก็ผมขอตัดคลิปไม่กลัว โอเคกลับมาเจอกันผมรับสักหนึ่งครั้งนะหลังจากตัดเมื่อกี้นี้ โอเคตรงนี้นะผมก็ทำการใส่หมดแล้วตรงนี้อันนี้ผมหาไม่เจอ ถ้าหาเจอคงดีไปนะเพราะผมหาไม่เจอกันนั้นผมจะลองเจอแล้วฮะ ก็เรากดแอดก่อนนะว่าใช้ได้ยังไงตรงนี้ ประมาณนี้เราเป็นที่ไก่ที่แบบนี้ก็ได้ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นเฮลอะไรพวกนี้ไปนะฮะ และต่อไปก็คือเรากด save นะแล้วต้องกดที่การ save as นะฮะ ตั้งชื่ออันนี้ผมลองตั้งชื่อ NARURUITOBY เป็นซากนี้กันนะฮะ แล้วก็โอเค แล้วก็มีไฟล์นะนั่นที่ผมทำงานอันเปิดก็คือโปเกมอนมาแล้วนะ โอเคนี่นี้ เป็นโปเกมอนผม ซึ่งเดี๋ยวโชว์นี้นะก่อนจากลากัน เต้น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  เต้นปุ๊บเนี้ยดาวกระจายแล้ว ไอ้นี่ก็ยังมีอยู่เยอะเลย มีอันเริ่มต้น ผมมีทั้งหมด ไม่ใช่อันเริ่มต้นสวยๆก็มีก็ไม่มีก็มันก็มีนะฮะ แต่อยู่แต่ละคนด้วยนะว่าชอบแบบไหน แล้วผมชอบโปเกมอนนะผมก็ใส่โปเกมอนไว้โอเค อันนี้ครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ